สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่ในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันเหมือนเดิมนะครับเห็นหน้าจอวันนี้แล้วก็คือนี่คือของเดิมนะครับก็คือก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องการทำอัตราส่วนที่เท่ากันหรือการหาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยการคูณ นะครับโดยการคูณแต่วันนี้นะครับครูจะมาพูดถึงการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับโดยใช้การหาร นะครับโดยใช้การหารซึ่ง ของเดิมเนี่ยครูขอทวนนิดนึงการคูณเนี่ยคือการหาเลขที่เหมือนกันใช่ไหมครับก็คือเหมือนกันทั้งตัวเศษและตัวส่วนแบบนี้มาคูณตัวบนและตัวล่างก็คือคูณตัวเศษกับตัวส่วน ซึ่งเดิมทีแล้วตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยก็คือการแปลงอัตราส่วนมาใช่ไหมก็คือตัวหน้าไว้เป็นตัวเศษ ตัวหน้านะครับมาเป็นตัวเศษ แบบนี้ และตัวส่วน นะครับก็คือจะมาจากอัตราส่วนตัวด้านหลัง นะครับนี่คือการแปลง ขั้นตอนของการหาเลขมาคูณเนี่ย ใช่ไหมครับก็คือหาเลขอะไรก็ได้มาคูณทั้งตัวเศษแบบนี้นะครับได้สี่แล้วก็มาคูณทั้งตัวส่วนแบบนี้ก็คือเจ็ดคูณสองได้สิบสี่ จากนั้นแปลงอัตราส่วนกลับไปเป็นขอโทษครับ แปลงเศษส่วนนะกลับไปเป็นอัตราส่วนเหมือนเดิม นี่คือการ ทำด้วยการคูณใช้การคูณเข้ามาช่วย ซึ่งนักเรียนสังเกตว่ามันจะไม่ยากใช่ไหมเพราะว่าเลขที่เราจะเอามาคูณเนี่ยเป็นเลขอะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะทำเลขอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ที่นักเรียนทำกันหรือครูได้สังเกตมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็สังเกตว่าจะเป็นเลขสอง สาม สี่ซึ่งครูเคยบอกแล้วว่าอาจจะเป็นเลขอื่นๆก็ได้อาจจะได้คำตอบที่เยอะเป็นจำนวนเยอะๆตัวเลขเยอะๆก็ได้นะครับไม่ผิดนะครับได้ทุกแบบ นะแต่แค่ว่าอย่าคูณเลขผิดอย่าหาผลลัพธ์ของการคูณผิดเท่านั้นเอง นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาในส่วนของการหารโดยใช้การหารเข้ามาช่วยการหารนะครับค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ การหารเนี่ยตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะครับ การหารเนี่ยครูขอแปลงโจทย์นิดนึงนะครับการหารจากขั้นตอนเริ่มต้นเหมือนกันก็คือการแปลงจากอัตราส่วนนะครับ ไปเป็นเศษส่วนก็คือยี่สิบแปด ส่วนห้าสิบหกใช่ไหมครับ ยี่สิบแปดส่วนห้าสิบหก ถ้าโจทย์สั่งเหมือนเดิมว่าให้หาแต่ละข้อนะครับสามอัตราส่วนที่เท่ากับโจทย์โดยใช้การหารแสดงว่าสิ่งที่นักเรียนต้องทำเนี่ย ก็คือ ขอโทษครับไม่ใช่ยี่สิบห้าเนาะครูเขียนผิด ก็คือใช้วิธีการ เขียนเลขรอไว้ก่อนว่าเราจะต้องทำทั้งหมดสามจำนวน นะครับ เราจะต้องทำทั้งหมดสามจำนวน นะอ่ะมาหาด้วยกันจำนวนแรกเนี่ยครูขอเลือกเป็นเลขคู่ก่อนครูเห็นแปดเห็นหกครูหารด้วยเลย หารด้วยสอง นะครับหารด้วยสองทั้งบนทั้งล่างนะครับ หารด้วยสองทั้งบนทั้งล่างเราจะได้ว่ายี่สิบแปดหารสองเราจะเหลือสิบสี่ และ ห้าสิบหก หารสองนะครับ หนูจะเหลือ ยี่สิบแปด แบบนี้ ใช่ไหมครับ ข้อแรกผ่านไปแล้ว สามารถทำกลับให้เป็นอัตราส่วนได้ สิบสี่ ต่อ ยี่สิบแปด ตัวถัดไปครับ หาเลขมาหารครับ ครูก็เอาเลขสี่ อันนี้ครูไปคิดมาแล้วนะครับ เอาครูก็คือไปลองเขียนลองหามาแล้ว ก็เลยจะได้เลขที่เร็วนิดนึง เลขที่หนูจะเอามาหารนะครับ หนูต้องพึงระลึกไว้ว่า เลขที่จะมาหารต้องเป็นเลขที่เหมือนที่เหมือนกันแบบนี้ และเลขทั้งสองอันจะต้องหารเลขแต่ละชุดคือตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัวพอดี เลขไหนหารไม่ลงหารไม่ลงนะครับ ใช้ไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้นะครับ ยี่สิบแปด หารสี่ เราจะได้เจ็ดมานะครับ แล้วก็ ห้าสิบหก หารสี่ เราจะได้ สิบสี่ คิดเลขไม่ผิดเราจะได้ เจ็ด ส่วน สิบสี่ ก็เป็นอัตราส่วนคือ เจ็ด ต่อ สิบสี่ นะครับ และเลขสุดท้ายครับก็คือเลขเจ็ด อันนี้ครูหามาแล้วนะ หนูต้องตั้งลองตั้งหารดูคร่าวๆนะครับ ตั้งหารดูนะครับ ยี่สิบแปด หารด้วยเจ็ด เราจะเหลือสี่ แล้วก็ ห้าสิบหก หารเจ็ด เราจะเหลือแปด คำตอบตรงนี้ก็จะเป็น สี่ ต่อ แปด นะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นอัตราส่วนที่เท่ากับ เท่ากับ ยี่สิบแปด นะครับ ต่อ ห้าสิบหก คือ คือใครบ้างครับ สิบสี่ ต่อ ยี่สิบแปด และ เจ็ด ต่อ สิบสี่ และ สี่ ต่อ แปด แบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าข้อนี้เนี่ยเลขจะไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะนะครับ เลขที่เรามาหารได้จะไม่ค่อยเยอะ แต่ที่ต้องระวังเลยก็คือเลขด้านบนกับด้านล่างจะต้องเป็นเลขเดียวกันนะครับ และต้องหารเลขตัวเศษและตัวส่วนลงตัวด้วย ไม่ใช่แค่เหมือนกันอย่างเดียว แต่ต้องหารได้ลงตัวนะครับ หารไม่ลงเหลือเศษใช้ไม่ได้นะครับ โอเคนะ อ่ะ มาอีกข้อครับ ข้อนี้เนี่ยกูยกตัวอย่างให้เป็นเลขที่เยอะหน่อยๆ สามสิบต่อ เก้าสิบ ครูขออนุญาตเขียนเลยนะว่า สามสิบต่อ เก้าสิบ ตัวนี้สามารถแปลงเป็น สามสิบ ส่วน เก้าสิบ ได้ โจทย์สั่งเหมือนเดิมว่าต้องการ สาม จำนวน ครูก็เขียนมาเลยครับ สาม จำนวนนะครับ เอาจริงๆแล้วเครื่องหมายอัตราเศษส่วนเนี่ยครูครูต้องควรจะเขียนให้ตรงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวครูขอเขียนให้ตรงนิดหนึ่งนักเรียนจะได้ไม่งง อันนี้ก็เป็นลายมือเนาะ อ่ะเป็นเลขตรงๆนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ หาเลขมาหาร สังเกตก่อนเลยเลขศูนย์นะครับ ใครไม่รู้นะครูบอกเลยละกัน เลขศูนย์เนี่ยเป็นเลขคู่ ถ้าเลขคู่เนี่ยเลขสองจะหารลงเสมอแน่นอน สิบ สามสิบหารสิบหารสองนะครับ จะเหลือสิบห้านะครับ เก้าสิบหารสองเราจะเหลือสี่สิบห้า แสดงว่าเราจะได้ตัวแรกมาแล้วคือสิบห้าต่อ สี่สิบห้า นะครับ จำนวนที่สองครับ เราจะเห็นว่าเรามีเลขศูนย์ เรามีเลขศูนย์ แสดงว่าถ้ามีเลขศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง เลขที่หารลงแน่ๆคือเลขสิบ เลขสิบเนี่ยจะหารเลขทุกตัวที่ลงท้ายด้วยศูนย์ลงนะครับ ลงตัวเสมอ เราก็จะได้ สิบ สามสิบ นะครับ หารสิบ ก็จะเหลือสาม เพราะสิบคูณสามได้สามสิบ ก็จะตอบสามด้านหน้า ด้านฝั่งนี้นะครับ เก้าสิบ หารสิบ ครับ ก็สิบคูณเก้าได้เก้าสิบ คำตอบคือเก้า เราก็จะได้ครับ อัตราส่วนถัดไปคือสามต่อเก้า อัตราส่วนถัดไป เอ๊ะ เอาเลขอะไรดีนะ ที่ว่าสามารถหาร สามสิบ และ เก้าสิบ ได้ลงตัว เลขอะไรเอ่ยที่สามารถหาร สามสิบ และ เก้าสิบ ได้ลงตัวนะครับ เลข เลขนั้นก็คือเลขอะไรเอ่ย เลข เลขสิบห้า ลองดูไหม อ่ะ สิบห้า หารลงไหม ถ้าไม่แน่ใจว่า สิบห้า หารลงไหมนะครับ ลองเอา สิบห้า ตั้งคูณก็ได้ครับ หรือว่าจะไปดูแม่สูตรคูณก็ได้ แต่ครูอยากให้หนูลองตั้งคูณเนาะ จะได้ฝึก สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า สอง สามสิบ เอ๊ะ เราได้แล้ว สิบห้า คูณสาม ได้ สี่สิบห้า สิบห้า คูณสี่ ได้ หกสิบ สิบห้า คูณห้า ได้ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ สิบห้า คูณหก นะครับ ได้ เก้าสิบ เอ้า หารลงตัวนี่ แสดงว่าถ้าหารลงตัว เราก็ใช้ สิบห้า ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ สิบห้า มาหารนะครับ เราก็จะได้ สิบห้า หารทั้งบนทั้งล่างแบบนี้ คำนวณครับ จากสูตรคูณเราต้องใช้สอง สองตัวนี้เนาะ สิบห้า หารไปหารไปหาร สามสิบ จะเหลือ สอง นะครับ ไม่มีเศษ และ สิบห้า ไปหาร เก้าสิบ ก็จะเหลือ หก ไม่มีเศษ แสดงคำตอบก็คือ สองต่อหก สรุปคำตอบครับ ดังนั้น อัตราส่วนนะครับ ที่เท่ากับ สามสิบ ต่อ เก้าสิบ นะครับ คือ คือใครบ้าง สิบห้า ต่อ สี่สิบห้า นะครับ สาม ต่อ เก้า นะครับ และ สอง ต่อ หก จบอีกหนึ่งข้อ ข้อนี้เนี่ย สังเกตว่าเลขจะเยอะนะครับ ดังนั้นนักเรียนอย่าไปยึดติดว่าโจทย์ที่ครูให้หรือหนูไปเจอมาในอนาคตเนี่ยจะเป็นเลขง่ายๆ เลขน้อยๆแบบนี้ หนูลองคิดให้กว้างขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าหนูหาจดจ่อแต่ว่าจะต้องเป็นเลขน้อยๆ หนูก็จะหาคำตอบไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยลองเอาเลขที่เยอะเป็นจำนวนเฉพาะหรือว่าเป็นเลขที่เยอะขึ้นมาหาร แล้วหนูก็จะได้คำตอบเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเรื่องของการหารเนี่ยจะต้องมีข้อควรระวังหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งหารที่ถูกต้อง เลขที่เอามาหารนั้นจะต้องเป็นเลขที่เหมือนกันและหารตัวบนและตัวล่างลงตัว นะครับ แต่ทักษะการคูณการคูณกับการหารที่นักเรียนมีตอนนี้ครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แน่นอน แต่ขอให้มีความรอบคอบนะครับ โอเคนะ